โรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคาร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลโพธิ์ทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101 ตั้งอยู่เลขที่ 162 หมู่ 3 ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 บริหารงานโดย นายกิตติชัย สุดานิช ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุปัญญาทราโพ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณและแผน ฝ่ายบริหารบุคลากร และฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีครูและบุคลากรจำนวน 22 ท่าน มีนักเรียนจำนวน 264 คน โรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคารเป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นพัฒนานักเรียน ให้เป็นผู้มีคุณธรรมเยี่ยม บุคลิกดี มีความรู้ มุ่งสู่ความสุข ภายใต้ความพอเพียง ด้วยกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ มีบุคลากรที่มีความรู้และประสบการณ์ ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้บริหารดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน และในสถานการณ์ปัจจุบัน ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อใช้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครู บุคลากร มีนวัตกรรมและใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครู บุคลากร และยังส่งเสริมให้ครูศึกษาวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลการศึกษาไปใช้แก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรม ICT และยังมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ร่วมกับนวัตกรรมทางการศึกษา เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และเกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จนเกิดเครือข่ายที่เข้มแข็ง ให้ความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ในการพัฒนาผู้เรียนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนและเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการแสวงหาความรู้ในการบริหารงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน จนเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยอมรับจากสาธารณชน ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประกอบด้วย 4 องค์ประกอบได้แก่ 1. การบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ โดยการสอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียนในชั่วโมงการเรียนการสอน 2. การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมรักษาดินแดน 3. การจัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประกอบด้วย กิจกรรมบันทึกความดีทำดีเพื่อในหลวง กิจกรรมรักโพทอง โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง 4. การปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน เช่น การให้ความรู้กับนักเรียนในกิจกรรมหน้าเสาธง จากการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพของคณะผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง รวมทั้งชุมชน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เป็นผู้มีคุณธรรม ประพฤติตามหลักจริยธรรม แสดงออกซึ่งคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข